เราจะมีโอกาสได้มาพิสูจน์ด้วยตนเอง
สถิติที่เยอะที่สุดอยู่ที่ไหนจุดไหนบ้างจะมาเที่ยวที่จังหวัดหนองคายเนี่ยไปเที่ยวจุดไหนบ้าง
ก็น่าจะ กิจกรรมนี้จะมีตลอด 6 อำเภอที่อยู่ติด ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ
ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมผอ.ไฝนะครับหรือพี่ไฝนะครับท่านมาดำรงตำแหน่งอยู่ที่สวท.หนองคายนะครับ 90.5 นะครับแต่ตอนนี้ผมถึงสถานีวิทยุของท่านแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังติดไฟแดงอยู่ที่ ตรงสี่แยกที่ท่านอยู่นะครับสี่แยกเนินพะเนานะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ตรงนี้มาถึงบริเวณด้านหน้าสวท.หนองคายแล้วนะครับตอนนี้นะฮะนี่บริเวณบรรยากาศด้านหน้าของสถานีวิทยุ 90.5 FM 90.5 หนองคายนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่สวท.หนองคายนะครับวันนี้นะครับก็จะมาเยี่ยมผอ.ประมุขไทยเสถียรนะครับซึ่งแต่ก่อนดำรงตำแหน่งอยู่ที่สวท.บึงกาฬเรานะครับที่สวท. 104.25 วันนี้ท่านมาดำรงตำแหน่งที่สวท.หนองคายนะครับ 90.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับวันนี้ผมจะมาขอข้อมูลจากท่านนะครับว่าที่หนองคายนะครับในเทศกาลวันออกพรรษานะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวจังหวัดหนองคายไปเที่ยวจุดไหนบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับยังมีเจ้าหน้าที่อยู่ <laughs> พี่ไฟอยู่ป่ะครับ โอเค นี่ครับวันนี้ผมก็ ที่ด้านหน้าบริเวณสวท.หนองคายนะครับ 90.5 นะครับตรงนั้นก็จะเป็นห้องผอ.นะครับที่ท่านจัดรายการอยู่นะครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยนะครับอยู่ด้านในนะครับ โอเคครับ มาแล้ว สวัสดีครับท่านผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับก็มาพบกับตัวจริงของท่านผอ.ประมุขไทยเสถียรนะครับวันนี้นะครับที่สวท.หนองคายนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็มาสอบถามที่หนองคายเนี่ยนะครับถ้านักท่องเที่ยวนะครับจะมาเที่ยวที่จังหวัดหนองคายเนี่ยไปเที่ยวจุดไหนบ้างนะครับก็ในเทศกาลออกพรรษานี่จากหนองคายไปถึงบึงกาฬนี่มีแต่ละจุดแต่ละจุดมีจุดไหนบ้างที่จะแนะนำ
ครับ ครับ ครับพูดถึงเรื่องของการจัดงานของปี 2566 นี้นะครับ จังหวัดหนองคายนะ
ครับ
ก็จัดกันมา เริ่มกันมาตั้งแต่วันที่ 20 นะครับ 20 ตุลาคม นะครับแล้วก็จะยาวไปจนถึง วันที่ 31 ตุลาคมเลยทีเดียวนะฮะบางแห่งบางที่อาจ
ครับ ครับ
จะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่ว่าไฮไลท์จริงๆแล้วก็คือในช่วงนี้แหละนะครับวันที่ 26 ตุลาคมเนี่ยอย่างท่าน้ำวัดก็จะมีเรื่องของ
ครับ
นางรำนะฮะรู้จักทางด้าน ดาราคนดังไหมครับคนนี้ครับ นี่ฮะแพนเค้กครับ
อืมแพนเค้ก
ค่ำคืนนี้แพนเค้กจะมารำบวงสรวง
วันที่26เนี่ยคืนนี้เย็นเนี้ย
วันนี้ฮะที่บริเวณ
อ๋อครับ
ท่าน้ำวัดโพชัยนะครับ
ท่าน้ำวัดโพชัยใกล้ๆเรานี่เอง
ใช่ ใช่ฮะ
ใกล้ๆสวท
ก็จะเป็นเรื่องของ
หนองคาย
บริเวณลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวนด้วยนะครับที่มีพญานาค สองตนนะครับ
อืม
ที่เป็นจุดเช็คอินด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้จะมีตลอด6อำเภอที่อยู่ติด ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืมครับ
สังคมศรีเชียงใหม่ท่าบ่ออำเภอเมืองหนองคายอำเภอพลพิสัยและรัตนวาปี
แทบได้ว่าในจังหวัดหนองคายนี่มีกิจกรรมทุกอำเภอ
ครับ ฮะแวะ เที่ยวชมได้ตามจุดต่างๆในตัวอำเภอเมืองก็จะมี
อืม
การแสดงการละเล่นต่างๆนานามากมายนะครับ
อืมครับ
โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยจะมีเรื่องของการลอยกระโปด้วยนะ กระโปก็คือกะลามะพร้าว
กะลามะพร้าว อืมกะลามะพร้าว
นะฮะ แล้วก็เป็นบอกว่าเป็นกะลากระโปที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย อยากจะเห็นเหมือนกันว่าไปหากะลามาจากที่ไหน
อืม ตอนไหนเนี่ยวันไหนวันไหน
นะฮะก็จะมีการลอยประมาณวันที่ วันที่27นะฮะวันที่27นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับถ้าหาก
27 พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะครับ
เราออกอากาศวันนี้ก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
อืมอืมอืม
นะก็จะเป็นเรื่องของการ เรียกว่าเป็นวัฒนธรรม
อืมอืมอืมครับ
นะท้องถิ่นนะครับที่เขาจะจัดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
เรื่องนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวมาชมกันนะครับ
อืม
ส่วน ตัวหลักๆเลยก็น่าจะเป็นที่โพนพิสัย
เริ่มตั้งแต่พลวิสัย
นะครับวันที่29นี่จะเป็น จุดที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือว่า มีการแสดงมีการบวงสรวงกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เรื่องของการลำเนี่ยนะครับนำเอาดารานักร้องนักแสดงนะครับมาฟ้อนลำ
อืมครับ
นะให้ได้ชมกันแล้วก็พิธีต่างๆซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับเรื่องของการชมบั้งไฟพญานาคเนี่ยคนที่อยากจะมาชมก็อาจจะบอกว่า ไม่อยากจะชมเรื่องของการแสดงหรอกอยากจะชมบั้งไฟใช่ไหมฮะอยากจะชมบั้งไฟก็คือจุดต่างๆที่เรารู้จักกันดีก็คืออย่าง
อืมครับครับ
วัดไทย
วัดไทย
รัตนวาปี
พลวิสัยเนาะวัดไทย
น้ำเปนะฮะนะครับก็ไล่ไป
อ่า
การชุมบ้านม่วงแหละนะครับที่เป็นจุดที่บั้งไฟ จะขึ้น
พูดถึงเรื่องบั้งไฟขึ้น
ครับ
สถิติที่สูงที่สุดจากหนองคายไปถึง พลวิสัยหรือจากพลวิสัยไปถึงบึงกาฬเนี่ยสถิติที่เยอะที่สุดอยู่ที่ไหนจุดไหนบ้าง
ครับ ก็น่าจะเป็นน้ำเปนะครับน้ำเป
บ้านน้ำเปนะครับ
นะครับประมาณนั้นนะฮะที่ขึ้นเป็นหลายๆร้อยลูกนะครับการชุมนะฮะนะครับที่ขึ้นมานะครับแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นน่าจะเป็นจุดมุมมองเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าเป็นการรายงานนะแต่ละจุดแต่ละเวลามันก็จะต่างกันนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความท้าทายนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการที่
ตาลชุม ตาลชุมท่าม่วง ท่าม่วง ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ
เราจะมีโอกาสได้มาพิสูจน์
อืมอืมอืมครับ
ด้วยตนเอง ว่าตามที่เขาพูดนั้นจริงไหมว่าขึ้นตรงนี้กับขึ้นตรงนั้นจุดเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องมาพิสูจน์เอง
อืมอืม
นะครับเพราะว่าถ้าหากอย่างเช่นคุณเกษดาไปดูที่ตาลชุมผมไปดูที่น้ำเป
ตาลชุม อ่า
นะครับ อาจจะเวลาเหลื่อมกันนะฮะ
แต่
อาจจะเป็นคนละลูกอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มัน
เออ <chuckles> อ๋อครับครับ
สั้นๆตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ มาชมมาเที่ยวกันไม่ว่าจะอยู่ จังหวัดไหนอยู่ประเทศไหนอยู่ในโลกนี้
ครับ
นะครับมีโอกาสได้มาที่ประเทศไทยก็
ครับ
มาเที่ยวกันที่จังหวัดหนองคายในช่วงออกพรรษา
ครับครับ
นะครับ ซึ่งทางสวทหนองคายเองนะครับเรามีการจัดรายการสด
ก็จะมีการ สด
วันนี้ก็จะจัดในช่วง 9 นาฬิกาถึงเที่ยงนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายโมงบ่าย 2 โมงนะครับจนถึงช่วงเย็นก็จะเป็นเรื่องของการรายงานสดการพูดถึงเรื่องกิจกรรมแต่ละวันมีอะไรบ้างการ เดินทางการดูแลเรื่องของอาหารเรื่องของที่พัก
อืมครับ อืมอืม
เรื่องของสาธารณสุขต่างๆเหล่านี้เราก็จะมีการให้ข้อมูลตรงนี้นะครับท่านที่เปิดเครื่องรับฟังทางวิทยุนะฮะก็จะสามารถที่จะ
อืม
อยากจะรู้ที่พักมีไหมเต็มหรือยัง
อืมครับ
นะครับอาหารการกินที่ไหนร้านไหนอร่อย นะครับหรือแม้แต่เรื่องของการที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือว่าเส้นทางในการเดินทางไปยังไงเนี่ยติดตามรับฟังได้
รายงานแต่ละจุด
รายงานแต่ละจุดแล้วก็จะมี
แต่ละจุด
หน่วยงานแต่ละหน่วยงานเจ้าหน้าที่เนี่ยมาพูดคุยให้ข้อมูลด้วย
อื
นะครับนี่คือทุกๆวัน
ม ทุกๆวัน
และก็ในวันที่ 29 ตุลาคมก็จะเป็นวันที่วันนั้นเนี่ย
ไฮไลท์
ตั้งแต่ 17 นาฬิกา
อืม
ไปจนถึงเที่ยงคืน เราก็จะเป็นการรายงานรับสัญญาณถ่ายทอดสดจากทางด้านเพจของสถานีหนองคายด้วยนะที่เขาไปถ่ายทอดสดณจุดที่บั้งไฟพญานาคขึ้นนะครับ
อืมอืมอืม แต่ละจุดแต่ละจุดก็จะมีการรายงาน
แต่ละจุดมีเลย มีรายงานเข้ามานะครับซึ่ง
อืม
คุณฟังก็สามารถมีคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการเราได้นะครับก็คือทราบแล้วก็โทรเข้ามาเลยนะฮะง่ายๆในห้องส่งนะครับ
อืม
411 805 นี่ฮะโทรเข้ามา
042
042 411 805
411805 นะครับ
หรือว่าเข้าไปชมทางเพจของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย
เพจ อ๋ออีกช่องทางหนึ่ง
นะครับ ใช่แล้วก็ทางวิทยุออนไลน์นะครับก็ค้นหาได้ที่สถานีวิทยุหนองคาย
อืมอืม อืมอืมครับ อืม
FM 90.5 AM 810 กิโลเฮิรตซ์นะครับ
ครับ อืม
ถ้าไม่ทราบจริงๆกดไปที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม
แล้วก็ไป ติดตามวิทยุออนไลน์กรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ
อืมครับ
ไปคลิกฟังที่สวทหนองคาย
อืมอืม
ทั้งสองระบบ
ครับ
ได้เลย
โอเคครับผมนี่นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเที่ยวจังหวัดหนองคายนะครับก็เกาะติดช่องรายการของสวทหนองคาย 90.5 ไว้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่
วันที่ 20 เป็นต้นมาแล้วนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือวันที่ 29 ตุลาคมก็คือจะเป็นวันที่บั้งไฟพญานาค ปรากฏให้เห็นนะครับ
29โอ้วันนั้นเนี่ยแทบว่าจะทั้งวันทั้งคืนเลย
นะครับ ทั้งวันทั้งวัน
รายงานแล้วก็รายงานเรื่องเส้นทาง
นะครับ ขับรถก็เปิดแช่ไว้เลย
ต่างๆ
90.5 FM 90.5 เมกะเฮิรตซ์
90.5
นะครับ
โอเคครับทุกท่านครับวันนี้นะครับท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับก็มาแวะที่สวท
สวท
หนองคายได้นะครับ
หนองคายก็อยู่เรียกว่าสี่แยกสุดท้ายก่อนที่จะไปเข้าสู่
สี่แยกสุดท้าย เข้าสู่ประตูเมืองพญานาคใช่ไหม
โพนพิสัย
พวิสัย
นะครับก็จะเห็นด้านหน้าสวทมีตัวเลข 90.5 ตัวใหญ่ๆนะครับอยู่ด้านหน้าให้ท่านได้เห็นแล้วก็สามารถแวะเข้ามาเข้าห้องน้ำห้องท่านะ
ได้ใช่ไหม
หรือว่าจะมาสอบถามเส้นทางได้ฮะได้ฮะยินดีนะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยวันที่
ทานกาแฟได้ไหม <laughs> ครับครับ
29 ก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกหลายหน่วยงานเลยที่จะมาร่วมพูดคุยกัน
คอยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเนาะ
ใช่ใช่นะครับก็เชิญชวนนะเชิญชวนอยากจะให้ทุกคนได้มาเที่ยวชมงาน
โอเค
บั้งไฟพญานาคโลกนะเพราะว่ามีประเทศเดียว
ประเทศเดียว อ๋อเออ
ก็เลยเป็นระดับโลกเลยนะ
โอเค
ฮะ
ครับโอเคก่อนอื่นมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับก่อนที่จะจบรายการ
ก็แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เดินทางนะครับก็ ดูก่อนจะเดินทางก็ตรวจดูเส้นทางให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีคนพลุกพล่านเยอะๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของ มิจฉาชีพด้วยนะครับในช่วงที่คนเยอะนะครับอาหารการกินก็เหมือนกันครับดูสถานที่ดูร้านค้าอาหารที่มันสดสะอาดเพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องของท้องเสียกันได้นะครับ
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของการเดินทางแล้วก็ขอให้มีความสุขกับในช่วงของการ มาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาล บั้งไฟพญานาค
ไฟพญานาคโลก
ปี 2566 นี้ด้วยนะครับ
66 โอเคครับ ผมนะครับวันนี้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้เกษดาแล้วก็ท่านผอ.ประมุขไทยเสถียรนะครับผอ.สวท.หนองคายก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ